สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธราในวันนี้ผมอยู่ที่โซนผักสลัดครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้เนี่ยครับ ผมทำคลิปนี้เป็น ปลายเดือนมีนาคมปี 66 ครับ อากาศร้อนมาก ซึ่งผมจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับว่า เวลาหน้าร้อนเนี่ยเราจะปลูกผักสลัดยังไงให้ผักสลัดเรารอด หรือ ทำยังไงให้มันปลูกในหน้าร้อนให้ผ่านไปได้ ต้องทำยังไงบ้าง มาดูครับตรงนี้ไม่ยาก สามารถปรับใช้ได้ทุกๆที่ครับ ถ้าเราเข้าใจ มาดูครับ เดี๋ยวผมจะ บอกถึงรายละเอียดที่ เราสามารถจะจัดการได้ในช่วงหน้าร้อน เพราะว่าอุณหภูมิเป็นสิ่งที่เรา control ยากครับ เพราะว่า อากาศแต่ละปีนั้นแตกต่างกัน มาดูครับ ขออนุญาตสลับกล้องเหมือนเดิม พอดีวันนี้ผมมาเติมน้ำในการปลูกผักสลัด ผมก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดู มาดูครับว่าหน้าร้อนเนี่ยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยก็คือ แดดแดดแรง แดดแรงเนี่ยผมใช้แสแลมแค่ 50 ใช้แสแลมหนากว่านี้ ผักบางตัวยืดครับ green oak ยืด green cos ยืด ดังนั้นเนี่ยแดดใส่แสแลมของผมใส่แค่ 50 ครับ มีเขียวกับดำผมว่าสีเขียวดีกว่าเพราะผักจะโตมากกว่า ถ้าสีดำผมพังผมก็ไปซื้อสีเขียวมาใส่ใหม่เพราะนี่มันยังใช้ได้อยู่ ผมก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยน อย่างแรกคือแสแลมเนาะครับ แล้วทีนี้ผักเวลาถึงฤดูร้อนตัวไหนจะไปก่อนเพื่อนนี่ครับ green oak green oak ตามด้วยฟินเล หน้าร้อนนี่เขาไปเร็วมากเลยครับ อยู่ๆต้นเหี่ยวเหี่ยวเฉาเขมรพูดไทย <laughs> ต้นเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายคือรากเขาร้อนแล้วก็เน่าตายนั่นเอง อันนี้รากยังสวยอยู่ ตรงนี้เนี่ยครับ รากร้อนเร็วช้าขึ้นอยู่กับรัง ถ้าเป็นรังกุ้งเนี่ย จะเน่าเร็วกว่า เขาจะร้อนแล้วก็ผักจะ รากเน่าตาย แก้ปัญหารากเน่า มันมีวิธีครับ คือถ้ารากเน่าเราดึงรากดำออก แล้วไปปลูกในน้ำเปล่า รากก็จะแทงมาใหม่ แทงขาวใสมาใหม่ แต่ปัญหาที่จะตามมาก็คือผักขม ผักขมนั่นเอง ที่ผมเจอนะ จากประสบการณ์ผม วิธีการของผมก็คือ ถ้าเขาเฉา เรารู้ว่าเขาเฉาจากแดดเนี่ย ตอนเย็นมา เขาก็จะเริ่มฟื้นคืน แต่ถ้าเฉาจากรากเน่าเปิดรังดูครับ รากดำๆเก็บต้นออกเลยครับ เก็บขายเลย หรือเอาไปแปรรูปเป็นสลัดโรเป็นอะไร หรือเก็บทานเองเลยครับ ในส่วนตรงนั้น เพราะว่าถ้าเราไปเติมน้ำเปล่าอยู่ได้ไหม เขาอยู่ได้ครับ เขาจะมีรากงอกมาใหม่ แต่ผักจะขม ถ้าเราเอาผักขมไปส่งลูกค้า ไม่ต้องถามหรอกครับอะไรจะเกิดขึ้น เขาไม่ซื้อซ้ำแน่นอน ผมจะใช้วิธีนี้ โดยการ เก็บออกก่อน ถ้าเขารากเน่า ถ้ารากเน่าหนึ่งต้น เขามีโอกาสลามไหม จากประสบการณ์ผมครับลามทั้งรัง ก็คือถ้ารู้ว่าต้นเนี่ยไม่ไหวแล้ว ก็เก็บทั้งรังเลย เก็บขายก่อนเลย ถ้าไม่เก็บขายเราไปเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าธรรมดา รากงอกมาใหม่ ขม ผมใช้วิธีนี้ครับ แล้วทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่มีรังกุ้ง รังกุ้งเนี่ยมันจะปลูกยากถ้าอากาศร้อนแบบเนี้ย ผมไม่ได้โทษว่ารังกุ้งมันอย่างนั้นอย่างนี้นะ คือเมื่อก่อนผมปลูกรังกุ้ง ผมก็เลยแชร์ประสบการณ์ว่า ถ้าอากาศร้อนเนี่ยรังกุ้งจะปลูกยาก ถ้าปลูกยากทำไงพี่ ไม่ยากครับ ถ้าปลูกยาก เราก็ใช้ พันธุ์ที่มันทนแดดได้ ดีกว่า พันธุ์ที่มันไม่ค่อยทนแดด พันธุ์ไหนล่ะ มาดูครับ Green Cos อันนี้แดดมาไหว แดดแรงๆพวกนี้ไหวครับ Green Cos พวกนี้ได้ พวกนี้ได้ ฟินเลเนี่ย อยู่ๆตาย ถ้าอากาศร้อนมาก อันนี้ทำยากหน่อย ตัวนี้ก็พอไหวครับ Red Oak แต่ก็ไม่ไหวมากเท่าไหร่ แต่เป็นตัวนี้จะดีกว่า Green Cos Green Coron Red Coron พวกนี้จะอยู่ได้ 3 ตัวเนี้ยจะทนอยู่ครับ ส่วนผักกาดหอมแดงพวกนั้นอย่าปลูกครับ หน้าร้อนเนี่ยยอดเขาจะไหม้เลย นี่ต้นโตๆก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ Green Coron ผม ไซส์ที่ผมจะเก็บขายก็เป็นไซส์นี้ Green Coron Green Cos Red Coron พวกนี้ถ้าเพื่อนๆหัดปลูกปลูกพวกนี้ไปก่อน Mini Cos หน้าร้อนอย่าปลูกครับ เพราะว่าตรงกลางเขาเนี่ยจะไหม้ ใบตรงกลางนี่จะไหม้ยอดไหม้ยอดตรงกลาง Mini Cos ตรงนี้จะไหม้เลย Mini Cos จะปลูกยากหน่อยในช่วงหน้าร้อน ถ้าอายุเลยนิดนึงเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเจดีเลย Mini Cos จะลงหน้าร้อนยาก ดังนั้นหน้าร้อน ถ้าเราอยากจะปลูก ให้มีผักขายก็เน้นผักที่เขาสามารถทนอากาศร้อนได้ อย่างที่ผมแนะนำไป ส่วนถ้าเราต้องการต้องปลูกตัวนี้จริงๆ ต้องปลูกโอ๊กจริงๆเนี่ยฮะ Red จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น Green เนี่ยฮะหน้าร้อนนี่รากจะไปก่อน ก็ทำเหมือนผมบอกเลยครับ ถ้ารู้สึกว่ารังเนี้ยสมมุติรังนี้นี่รังนี้เลยสมมุตินะ เปิดยากจัง รากเขาเน่าดำ ก็ เก็บทั้งรังเลยครับขาย เป็นอย่างนี้ จะสะดวกกว่าจะง่ายกว่า ถ้าเพื่อนๆเอาไปแช่น้ำได้ครับ แต่ว่าผักจะขมเราจะเสียลูกค้า นี่ฮะวิธีจัดการไม่ยาก อากาศมันร้อน ก็ไปหาผักที่มันทนอากาศได้ดีหน่อย ส่วนผักที่มันทนอากาศร้อนไม่ค่อยได้ เราก็ปลูกจำนวนที่มันน้อย น้อยลง เอาผักที่ทนอากาศร้อนได้ปลูกให้จำนวนที่มากกว่า เราจะได้มีผักขายในช่วงนี้ แค่นี้ครับไม่ยากปรับใช้เอา ถ้าเราไม่ปรับใช้เอา เรายังดันทุรังปลูก ทุนเราก็ไปตรงนั้นนะครับ สำคัญมากครับตรงนี้ลองไปปรับใช้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมใช้วิธีนี้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่า ผมใช้วิธีนี้ ไม่ได้ยากหรอกครับทำผัก สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ